ดูน้องภูเขา แจะเม็ดมะระช่วยแม่จ้า แจะเม็ดมะระช่วยแม่เด้อ คนเก่งแม่ แจะเม็ดมะระจ้ะ แจะเม็ดมะระ แม่จะหั่นแล้วก็เอาเม็ดออกจ้า แล้วก็ไปใส่ตู้เย็นไว้ เตรียมไว้ใส่บาตรทำบุญพรุ่งนี้จ้ะ ก็จะมีน้ำพริกปลาทู
นี่
น้องภูเขาทำช่วยแม่
ปะ นี่ปะนะ
ครับ เอาช้อน
ปะตรงไหนเนี่ย
เอาช้อนทำ จะเอาด้านนี้หรือด้านนี้ก็ได้แล้วแต่น้องถนัดลูก ไปใส่ตู้เย็นไว้เพิ่นจะกรอบค่ะ เดี๋ยวมาให้ชมใกล้ๆน้องทำค่ะ
อุ้ยเม็ดออกที่นี่เลยอะ
เอาเม็ดออกไม่เป็นไร เดี๋ยวไม่เอา ดูน้องทำเด้อค่ะนี่ ปอกเม็ดมะระ <laughs> เจ๋งคักเด้อค่ะ คนเจ๋งแม่จ๋า ดูเด็กขนาดนี้ได้มาช่วยงานแม่ ก็ถือว่ามีความอดทนมากเลยเนาะค่ะเนาะ ปอกเม็ดมะระใจเย็นมากเลย ใจเย็นมากเลย นางปอกเม็ดมะระช่วยแม่ค่ะ ดูน้องทำค่ะ แม่จะเป็นผู้ช่วย <laughs> แจะเลยลูกแจะเลย คนเก่งแม่จ๋า
เอา
เอาช้อนก็ได้ เอามือก็ได้ แล้วแต่น้องจะทำ แจะเม็ดมะระ อันนี้ส่วนนี้ที่แม่เตรียมไว้จ้ะ อันนี้แจะเสร็จบ้างแล้ว น้องทำต่อลูก ทำต่อเลยจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ มาชมน้องภูเขากับแม่จ๋ากำลังปอกมะระ เอาเม็ดเพิ่นออกจ้า เม็ดเพิ่นออก ดูคนเก่งของแม่จ๋าค่ะ เหมือนกุลสตรีเลยจ้ะ กุลสตรี ทำงานบ้านช่วยแม่ทุกอย่าง ทำงานบ้านช่วยแม่ทุกอย่างเด้อค่ะ พี่น้องจ๋า คุณป้าคุณลุง น้องภูเขาแม่เจงบอ
นี่ยังไม่ทำเลย
เอาแม่ลืมตัวนี้ เอาทำอันอื่นไปก่อน ทำอันอื่นไป
เก็บเดี๋ยวปะ
มันปาดไม่ได้ดอก เอาทำอันนี้ไปอะ ปาดได้เปล่า
อุ้ยมีน้ำด้วย
มันมีน้ำ
มีน้ำอะไรอ่ะ
มีน้ำมะระนี่แหละลูก
อุ้ยไม่มีเม็ดเลยอ่ะ
นี่
อีกแล้วเหรอเนี่ย
อ่ะปอกอ่ะ
เดี๋ยวเอาอันนี้เอา
ครับผม
เนี่ยเดี๋ยวเสร็จ
ขอบคุณคุณป้าคุณลุงหน่อยลูก มาชมน้อง ทำมะระช่วยแม่จ๋า คนเก่ง
ออกแล้วอ่ะ
เก่งเก่งลูก
ทำไมมันออกไปไกลอ่ะ
บางอันมันก็กระเด็นไกลลูก ขอบคุณหลายๆจ้า เอาสวัสดีครับคุณป้าคุณลุงหน่อยลูก สวัสดีครับ ขอบคุณครับลูก ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆจ้า